ใกล้จะได้เจอหน้าลูกชายตัวน้อยแล้ว ตั้งแต่ตั้งท้องลูกคนแรก ใบหม่อน กิตติยา ภรรยาของหนุ่มแจ็คแฟนฉันก็มีแต่คนชมว่าสวยขึ้น เป็นคนท้องที่ดูไม่โทรมดูไม่แพ้ท้องเลย และปกติที่ว่าสวยอยู่แล้ว เห็นภาพล่าสุดที่ใบหม่อนลุกขึ้นมาถ่ายรูปในร่างท้องยิ่งสวยไปอีก โดยล่าสุดใบหม่อนได้โพสต์ภาพที่อุ้มท้องน้องคากิ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนคลอด กับภาพสวยที่คุณแม่สลัดเสื้อผ้า และเอาแผ่นทองมาแปะไว้ตามร่างกาย และภาพออกมาแม่ก็สวยมาก พร้อมกับเขียนแคปชั่นถึงคุณพ่ออย่างแจ็คแฟนฉัน ที่ดูจะเห่อลูกชายมากๆว่า ผลผลิตของคุณแจ็คคุณพ่อเขาภูมิใจมากค่ะ งานนี้หลังจากที่ใบหม่อนเผยภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวไป ก็มีทั้งเพื่อนๆ และแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และชื่นชมความสวยแซ่บของเจ้าตัวกันเพียบ ขณะที่ด้านสามีอย่างแจ็คแฟนฉันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า ที่รักจะเปิดสำนักหรอคะล้างออกยากไหม ใบหม่อน กิตติยา สาวสวยที่เคยผ่านงานละครมาบ้างแล้ว เธอเป็นนางเอกสาวสวย หุ่นดี มีดีกรีเป็นถึงเจ้าของรางวัลชนะเลิศ ไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทส สองพันสิบหก แฟนๆ ต่อมาใบหม่อน กิตติยา แต่งงานกับแจ็คแฟนฉันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลยในงานแต่งว่าทั้งคู่ได้ลูกชาย